えー、すごい。
Welcome
ぬちまる。
Nuchimaru เปิดคลิปด้วยการมากินอัวเบที่เราใฝ่ฝัน อันนี้ก็คือเป็นร้านไคเต็นซูชิเหมือนกันนะ ถ้าใครเคยดูวิดีโอนุชแรก ๆ เลยนะ นุชเคยมากิน แล้วก็รีวิวที่ร้านนี้แล้วนะ ไม่ใช่ร้านนี้สิ ก็คือเป็นแบบร้านสาขาที่โทจิกิอะทุกคน แล้ววันนี้ก็มาโทจิกิเหมือนเดิม แล้วก็มากิน อัวเบซูชิค่ะทุกคน มากินไคเต็นซูชิเหมือนเดิม แต่เป็นไคเต็นซูชิที่แบบอร่อยมากๆ ตอนนั้นประทับจิตประทับใจมากๆ เพราะว่าเนื้อปลาเขานุ่มมาก อะและหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู Illumination กันนะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะ ยังไงห้ามพลาดเลยนะคะทริปนี้ก็วันนี้ก็อยู่ที่โทจิกิค่ะ อย่างทริปที่แล้วเราก็ไปที่กุมมะมาเนาะ ไปกันมาถึงแล้ว นี่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาก็จะแบบมีโต๊ะแล้วก็มีแท็บเล็ตให้เราเลือก ตอนแรกเข้าใจว่าที่เนี่ยเป็นไคเต็นซูชิ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เป็นร้านซูชิธรรมดาเลย แต่แบบเมนูน่ากินเยอะมาก ที่เราชอบที่สุดก็คือแซลมอนนั่นเองค่ะทุกคน ก็บอกแล้วว่าเราเนี่ยเป็นสาวกแซลมอน ดูสิ แซลมอนทั้งนั้นเลย
違う？
ทุกคน อันนี้คือมากุโระแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มศรีราชา เป็นซอสพริกศรีราชา เขากินกันได้ใช่ปะคนญี่ปุ่นเขาปกติเขาไม่ค่อยกินเผ็ดกันอะ
うん。
แต่อันนี้คือเป็น หู กลิ่นซอสพริกคือแรงมากเลยนะ แต่แบบกินมัน
悪くない？
อืม
あ、本当？
เรามากันถึงแล้วนะคะทุกคนสำหรับบัตรนะ เราซื้อผ่านทาง KKday ค่ะทุกคน นี่จะบอกว่าดอกไม้สวยมาก จะบอกว่าที่เนี่ยมีชื่อว่าอาชิคากะ Flower Park นะคะ ก็คือจะเป็นแบบ park สำหรับแบบ พืชพันธุ์ดอกไม้ต่างๆนะ คือจริงๆ ดอกไม้มันจะขึ้นชื่อในช่วงประมาณเดือน 5 เนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดอกไม้เนี่ยยังไม่ใช่แบบช่วงเวลาฤดูกาลของเขาอะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็เลยเข้าสู่ช่วงแบบว่าเขาจัดไฟ illumination ของที่นี่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ん
日本の
うん。
イルミネーションは何番ですか？
うん。ああ、なんか一番らしいね。
一番？
うん。
เฮ้อันดับหนึ่งของที่ญี่ปุ่นเลยทุกคน สุดยอด วันนี้เราจะมาดูกัน แล้วเพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดให้ดู วันนี้วันแรกของปีนี้นะคะ นี่ทุกคนจะเป็น illumination แบบนี้เลย สวยมาก ว้า本当にこれ見れるんですか？
うん。
すごいね。วันนี้วันแรกด้วยอะแต่ว่าตอนนี้คือ ประมาณ 4-5 โมงเนาะ แต่ตอนนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ค่ำๆขึ้นมาเนี่ยน่าจะคนเยอะ เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วย พอเข้ามานะคะทุกคน เนื่องด้วยที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของดอกไม้ต่างๆเนี่ย ร้านก็จะมีแบบพวกดอกไม้พันธุ์ต่างๆที่มีโชว์ที่นี่ ให้นะคะ ก็คือสามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะสำหรับใครที่ต้องการแบบเอาไปปลูกที่บ้านอะไรเงี้ย
え、そんな高くないね。400円、300 円。
นี่ ไม่ค่อยแพง ดูดิ
え、あっち。
อ๋อ <chuckles> เห็นตรงนี้ 3,000 เขาพูด 400ยังไงอะ
ああ、ほんと。
เออ ตรงนู้นนะไม่แพง 300-400 เยน แต่อันเนี้ยแพงอยู่ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้น่าจะพันธุ์หายาก แล้วก็น่าจะเป็นกุหลาบด้วยมั้งคะเนี่ย
バラ、ロー
บาราเดโช
うん。
เป็นดอกกุหลาบ พันธุ์ดอกกุหลาบ
ホワイトクリスマス。あ、まだ咲いてない。
<chuckles> เนะอ๋อ อันนี้ยังไม่ได้บาน ถ้าบานออกมาก็คือจะสวยมาก White Christmas เหรอ
って書いてあります。
อ๋อ本当だเป็นดอก White Christmas นะคะ แต่น้องยังไม่บานเพราะว่ายังไม่ถึงคริสต์มาส
そう。クリスマスに咲くのか。
<chuckles> そう、
ロマンティック。
そうだね。どうなのかな。
ちょうどいいね。
นี่ จริงๆ Illumination ก็คือแบบมีให้ดูแล้วนะ คือเขาเปิด Illumination แล้ว แต่ว่า มันยังไม่ดึก ถ้าดึกเนี่ยก็คือจะแบบอลังการ แล้วก็จะสวยกว่านี้มากๆเลยนะคะ
あ、あれ。
ก่อนที่จะเข้าไปข้างในก็เหลือบมามองเห็นว่าที่นี่เนี่ยเขามี soft cream ขายกันด้วยค่ะทุกคน
ก่อนจะเข้าไปเขาก็บอกว่า คุณสามีก็เลยบอกว่ามากิน soft cream เจ้าดังที่นี่ มันจะเป็น soft cream ประมาณนี้
ซึ่งเราก็มาในสาย soft cream อยู่แล้วจะพลาดได้ยังไง ถูกต้องไหมคะ
White Curry
ก็เลยมาซื้อทานกันค่ะ ซึ่ง soft cream ของที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น soft cream เจ้าเด็ดเลยนะคะ
じゃあどれおすすめ
เรียกว่าเป็นสีเดียวกันกับดอกไม้ฟูจิหรือว่าดอกวิสเทเรียนั่นเอง
何でもはい。
แล้วก็ต้องบอกว่าพันไม้นี้นี่คือเป็นพันธุ์ที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ แล้วก็เห็นว่าจะมีการเปิดให้ชมในประมาณเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอศครีมที่นี่เนี่ยจะเด็ดแล้วก็จะสู้ไอศครีมเต้าหู้ที่นุชชอบได้หรือเปล่านะคะ
นี่ น่ากินมาก 500 เยนใช่ไหมคะ
うん。
ว้าじゃあいただきます。ぴょん。โอ้ อืม
どう？
หอมมาก
香りがすんだね、富士の。
เอ๊ะมันเป็นกลิ่นดอกไม้เหรอ
うんうん。
ว้า
匂いがね。
มันหอมมากอะหอมแล้วก็หวาน
うん。
อร่อย
よかった、寒くなる前で。 <laughs> 寒かったら食べれない。
อืม食べる？
はい。
美味しいね。
うん。あ、美味しい。本当だ、匂いが。
うん。いい匂い。ハッピー。
<laughs> 豆腐とどっちがいいですか？
美味しい。
え、本当？すごい。豆乳よりも？
これも美味しい。
すごい。これは嬉しいな。
うん。
มาถึงจุดนี้ต้องบอกว่าทำเราอึ้งมากๆทุกคน ทุกคนเคยเห็นอะไรที่แบบว่าสวยมากๆแล้วเรารู้สึกแบบดีใจจนน้ำตาไหลไหม ตรงนี้คือทำให้นุชมีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ คือเราไม่เคยเห็นอะไรที่แบบว่าสวยงามแล้วก็แบบอลังการแบบนี้มาก่อนอะแล้วมันร้องไห้ออกมาเอ้ยทุกคน มันไม่ได้ร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ มันร้องด้วยความดีใจแล้วก็ประทับใจอะคือมันแบบว่าสวยมากๆอะไม่รู้จะอธิบายยังไง นี่ก็ไม่ได้พูดเล่นนะ ร้องไห้จริงๆ อย่างที่เห็นเลยค่ะ คือมันสวยจนเราต้องเสียน้ำตาออกมา ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันตอนนั้นคือคิดอะไรอยู่ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบมันสวยแล้วประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่ร้องออกมาเพราะว่าเป็นน้ำตาแห่งความแบบดีใจแล้วก็มีความสุขนั่นเองค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของที่นี่นะคะ ในช่วงเวลานี้ก็คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นดอกฟูจินะคะ ซึ่งจะเป็นแบบในลักษณะนี้เลยค่ะทุกคน เห็นว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าเขาจะเปิดให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเปลี่ยนเป็น Illumination ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ คือมันสวยมากๆขนาดเป็น Illumination นะ ถ้าเกิดว่าเป็นของจริงแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ เริ่มฤดูหนาวลงไปนะคะ ก็จะเริ่มมีการเพาะปลูกอีกรอบหนึ่งนุชกับสามีก็วางแผนกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวพฤษภาคมเนี่ยเราจะต้องกลับมาดูดอกฟูจิที่นี่อีกครั้งให้ได้ค่ะ
You are my whole life. Don't you disappear. I can feel every heartbeat holding you close to my body. Time moving slow, you're smiling. Yeah, you got me. Not even overreacting. You're like a chain reaction. I never felt this happy. Yeah, you got me. You are my whole life. Don't you disappear.
เดินถ่ายรูปในมุมต่างๆมาเรียบร้อยแล้วมาถึงจุดนี้ก็รู้สึกแบบเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรกึกก้องขนาดนี้คือมันน่าสนใจมากๆค่ะ จุดที่เรากำลังจะไปเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ในตอนนี้เลยนะคะ และจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนไปดูกันค่ะ
すごい。
หลังจากที่ไปดูไฟ Illumination มาเสร็จเรียบร้อยก็เดินถ่ายรูปกันต่อ ซึ่งต้องบอกว่าที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอพาทุกคนมาดูไฟ Illumination สวยๆแบบนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นุชด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการกลับมาลงคลิปที่ดองไว้นะคะ เพราะว่านุชผิดสัญญากับทุกคนหลายครั้งมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบต้องลงคลิปที่ถ่ายมาเพราะว่าตอนนี้ memory เริ่มเต็มแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ